อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ แนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อนุมาอยู่เป็นสุขนะคะ ตอนนี้ก็ทำอาชีพนะคะ ก็คือเป็นการตลาดนะคะ ให้กับแบรนด์ชูฮดานะคะ ก็เป็นแบรนด์เกี่ยวกับอาหารเสริมเนาะ แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นเจ้าของเพจสวรรค์ในบ้านนะคะ ก็คือดูแลนะคะ แล้วก็ ในงานเพจสวรรค์ในบ้านก็จะเป็นเพจศาสนานะคะ ซึ่งเราเองก็ไม่ได้ใช้ตัวเราหรอกเนอะก็คือจะเป็นอาจารย์หลากหลายท่านนะคะ ก็เป็นเพจที่ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ให้ความรู้ศาสนานะคะ หลายๆคนก็คงติดตามหรือคงเห็นกันบ้างแล้วนะคะ ในทาง Facebook หรือว่า Instagram นะคะ ก็วันนี้นะคะมาได้มาแชร์ได้มีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในเรื่องของอาการที่นุมาเป็นนะคะ คือ ความประทับใจในการดูแลของ coaching ก็คือพี่อามีนะนะคะ คือจริงๆแล้วนุมาเองเนี่ย มีปัญหา ด้าน สุขภาพจิตนะคะ เพราะว่า ต้องกล้าพูดแบบนั้นเลยเนาะก็คือเราหลายปีก่อนเราคุณหมอได้วินิจฉัยว่านุมาเป็นโรคซึมเศร้านะคะแล้วก็เป็นอ่อนๆละไม่ได้เป็นเยอะคือเหมือนเพิ่งเริ่มนะคะอาการเพิ่งเริ่มแล้วก็คุณหมอให้กินยานะคะซึ่งตัวนุมาเองเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ชอบในการทานยาเท่าไหร่นะคะแล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะหายด้วยตัวเอง อยากที่จะบำบัดด้วยตัวเองนะคะ ก็ใช้หลากหลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกินวิตามินต่างๆ แต่ บางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะก้าวผ่านปัญหานั้นไปได้ด้วยกับวิธีคิดของเรานะคะ วันหนึ่งนุมาได้รู้ว่าได้ทราบว่าพี่อามีนะเนี่ยเขารับ coaching นะคะแล้วก็ จากที่เคยฟังคลิปของพี่อามีนะมาเนี่ยก็ค่อนข้างรู้สึกประทับใจในแนวคิดของพี่อามีนะในการที่เป็น coaching ที่ ผูกพันกับอิสลามนะคะ แล้วก็ใช้อิสลามนะคะ ใช้หลักคำสอนไม่ว่าจะอยู่ในอัลกุรอานก็ดีในฮะดีษก็ดีนะคะ หรือว่าใน 99 พระนามนะคะ เอามาใช้ ในหลักความคิดนะคะ ในการแกนหลักความคิดของเรา เพราะบางครั้งเวลาเราฟุ้งหรือเวลาเรามีอาการความเครียด หรือมีอาการของโรคซึมเศร้าเข้ามาเนี่ย บางครั้งเนี่ยหลักความคิดของเราจะค่อนข้าง down นะคะ จะค่อนข้างคิดไปในอีกมุมนึงซึ่งคนทั่วไปอาจจะไม่คิดอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งพอเราได้รับการ coaching กับพี่อามีนานะคะ ก็รู้สึกได้เลยว่าหลักการคิดของเราดีขึ้นนะคะ แล้วก็ไปในแกนที่ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะคะ เรื่องของสิ่งที่เห็นได้ชัดมากๆ ก็หนึ่งเลยคือในเรื่องของการขอดูอานะคะ จากปกติเราก็ขอดูอาบางครั้งแทบจะไม่ได้มีโฟกัสในการขอดูอาเลยนะคะ ก็คือขอเรื่อยเปื่อยไป แต่พอได้เรียนคอร์สนี้หรือว่าได้มีพี่อามินะเป็น coaching ประจำตัวของนุมานะคะ สิ่งที่นุมารู้สึกมากๆก็คือว่าดูอานุมาเปลี่ยนไปมันมีโฟกัสในดูอามากขึ้นและ รู้จักขอคือขอใช้ภาษาไทยก็จริงเนาะแต่เป็นการขอที่ผ่านการเรียบเรียงมาแล้วนะคะสองเลยนะคะพี่อามีนะทำให้นุมารู้จักที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องถูกจุดนะคะได้มารู้จักกระบวนการและวิธีการในการที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาจะปกติเราเครียดเนี่ย หรือเรามีอาการตรงนี้ค่ะเราก็อาจจะนอนพักหรือนอนโซมอยู่บนเตียงไม่ลุกขึ้นไปไหนหรือมีอาการร้องไห้หนักๆอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราได้พูดคุยกับพี่อามีนะเนี่ยค่ะก็เหมือนที่พี่อามีนะเขาเป็น coaching เนาะเขาเป็นอาชีพของเขาเนาะเขาก็จะมีวิธีการสอนเราในอีกรูปแบบหนึ่งให้เรามองต่างให้เราคิดในอีกรูปแบบหนึ่งได้ซึ่งมันพิเศษมากๆนะคะได้มีการลงมือทำได้มีการเขียนได้จดบันทึกได้มีการ เหมือนมีสติรู้ตัวรู้ตนเอาชนะฮอร์โมนนะคะมากขึ้นมากๆเอาชนะความคิดของตัวเองนะคะเขาก็จะมีรูปแบบในการให้เราปรับเปลี่ยนหลักการคิดของเรานะคะแล้วในช่วงเวลาประมาณ 2-3 เดือนที่นุมาได้พูดคุยและได้พี่อามีนะเป็น coaching ของนุมาเนี่ยคือชีวิตนุมาเปลี่ยนไปเยอะมากๆนะคะเปลี่ยนไปในที่นี้คืออันดับแรกหลายคนอาจจะมองไม่เห็นแต่นุมาตัวนุมาเห็นเองก็คือว่าหลักความคิดนุมาดีขึ้นนุมามีแกนในการคิดที่ถูกต้องมากขึ้นนะคะในเรื่องของการปรับ mindset ของตัวเองนะคะโฟกัสการขอดูอานะคะแล้วก็ สิ่งที่ได้กลับมาคือเวลาเราคิดแล้วเราเริ่มลงมือทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือว่าสุขภาพเริ่มดีขึ้นนะคะสุขภาพจิตดีขึ้นสุขภาพกายก็ดีขึ้นตามไปด้วยรวมถึงการที่เราอยู่กับลูกอยู่กับสามีนะคะหรืออยู่กับภาวะความเครียดเนี่ยเราสามารถที่จะ รู้วิธีคิดและวิธีจัดการได้นะคะค่อนข้างทันท่วงทีเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ อะไรหลายๆอย่างหลายๆอย่างที่นุมาไม่กล้านุมาก็กล้ามากขึ้นนะคะอย่างบางครั้งเรารู้สึกกังวลใจเวลาเราจะไปดีลธุรกิจนะคะกับ partner หรือว่าเราไปคุยกับใครต่อใครอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะมันก็ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นการกล้าตัดสินใจนะคะแล้วก็เป็นการกล้าลงมือทำมากขึ้นนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่นุมาได้รับนะคะหรือไม่ว่าจะเป็นหลักการคิดในการที่จะซื้อของให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอย่างนุมาตั้งใจที่จะซื้อของชิ้นใหญ่ให้กับตัวเองอยู่หลายครั้งแต่บางครั้งก็รู้สึกแบบไม่กล้าซื้อเพราะรู้สึกกลัวนะคะว่าเราแบบให้ตัวเองมากไปหรือเปล่าเราเห็นแก่ตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือมันเป็นความคิดของคนที่เป็นโรคนี้เนอะก็คือจากวิตกกังวลนะคะ ปรากฏว่าพี่อามีนะทำให้นุมากล้าที่จะลงมือทำกล้าที่จะซื้อของขวัญให้กับตัวเองชิ้นใหญ่มากๆนะคะนุมาก้าวผ่านความกลัวหลายๆอย่างนะคะซึ่งขอบคุณพี่อามีนะมากๆที่แบบ คือที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้มาตลอดเลยนะคะ คือจะบอกว่านุมาเคยเรียนคอร์สแบบนี้มาก่อนในอดีตนะคะ แต่ด้วยกับผู้สอนเนี่ยไม่ใช่มุสลิมนะคะ มันก็เลยทำให้เราบางครั้งจับจุดไม่ถูก เพราะเราเป็นมุสลิมเนาะ เราก็จะต้องมีความเชื่อในความศรัทธาที่มันต้องมีอ้างอิงกับศาสนา มันต้องมีอ้างอิงอัลกุรอานนะคะ แต่พอมาเรียนกับพี่อามีนาเนี่ย คือทุกอย่างมีการอ้างอิงนะ มีอัลกุรอานมาอ้างอิง และมีการสอนที่เชื่อมโยงกันกับอิสลามนะคะ มันก็ทำให้เราเนี่ยอิ่มอกอิ่มใจและรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงและเป็นการปรับ mindset ของนุมาครั้งสุดท้ายละนะคะนุมาวางใจกับพี่อามีนามากๆ ขอบคุณอัลลอฮ์นะคะ ที่ทำให้นุมาได้มาเจอพี่อามีนาทำให้นุมามี mindset ที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็หายจากโรคซึมเศร้านะคะ ก็อยากฝากคอร์สของพี่อามีนาหรือว่าใครที่กำลังประสบปัญหาเหมือนนุมาอยู่ลองเปิดใจดูเนาะนะคะอินชาอัลลอฮ์นะคะ เผื่อว่านุมาผ่านมันไปได้แล้วนะคะ หลายๆคนที่กำลังประสบอยู่เนี่ยก็คงอาจจะผ่านมันไปได้ แต่สำคัญที่สุดนะคะ เราพี่อามีนะหรือโค้ชหรือที่ไหนก็แล้วแต่ที่เราไปเรียนแล้วเขาให้ความรู้กับเรามากมาย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวเราต้องรีบ ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆ และทำมันอย่างสม่ำเสมอเปลี่ยนตัวเองให้ได้จริงๆนะคะสำหรับวันนี้นุมาขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านเลยค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์